สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
GNG
Channel วันนี้พวกเราจะมาทำ ASMR ปลาหมึก 2 กิโลนะครับ
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
แซ่บแซ่บโอเค
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
มากินกัน
แต่เริ่มก่อน
จูซี่
อืม
แซ่บ
อีหลี ตัวนี้
ดูตัวนี้ครับ อ๋อใหญ่มาก อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญนะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยครับ ขาดไม่ได้เลยเนี่ย น้ำแข็งด้วย เสียงมันช่างไพเราะเสียเหลือเกินพี่น้องเอ้ย โค้กไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับ แต่ถ้าใคร อยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้เรา ติดต่อเราได้ครับ ของที่รักอะ ลุ้นเร็วๆสิ
ยัง ลุ้น ขอน้ำแข็งหน่อยขอน้ำแข็งหน่อยขอน้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็งเรานะครับ โอ้ย
ชื่นใจ เรามาต่อกันเลยดีกว่า
แนะนำให้ดูตอนกลางคืนนะครับทุกคน ข้างหน้า ใครอยากให้เรากินอะไรครับ คอมเมนต์กันได้นะครับ
ใต้ล่างนี้
มา ปลาหมึก ย่าง2 กิโลนะครับ อร่อย คลิปนี้ไม่พูดอะไรมากนะครับ ขอแดกเป็นหลัก กลิ่นที่คุ้นเคย อย่าลืมกดไลค์นะครับ มากินกันต่อครับ ขี้แตกแน่ครับพวกนี้ โอ้ย โค้กเย็นๆครับ
โอ้พริก พริกเยอะมาก
คลิปนี้ไม่พูดอะไรมากอย่าว่ากันนะครับเพื่อนๆ คนน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อยมากครับเอ้ย
จิ้ม
น้ำจิ้มครับอร่อยมากครับ
ไม่ใช่จิ้ม เขารู้กันหมดแล้ว
ตัวใหญ่ๆครับ น้ำจิ้มหยดเอ้ยน้ำจิ้มหยดนะครับ โอ้ย อร่อย อร่อยไหม อย่างที่บอกครับ คลิปหน้า อยากให้เรามาทำ ASMR อะไรอีก คอมเมนต์กันได้ครับเพื่อนๆ แนะนำมาเข้ามานะครับ กดไลค์ยังครับ อย่าลืมกดไลค์และเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ เราจะได้มีกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆ คลิปต่อไปให้เพื่อนๆดูนะครับ มาครับ ฉลองกันกับ 30 วิวของเรา อะไรอยากเข้าเป็นสปอนเซอร์เราสามารถเข้าได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าหรืออาหารอะไร ผลิตภัณฑ์อะไรติดต่อเรามาได้ครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ เราเป็นช่องครอบครัวนะครับ ฝากติดตามพวกเราด้วย มาชนกันอยากอร่อยปากครับลำบากแน่พวกนี้โอเคครับสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วย เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปนะครับ
ใช่
ที่สำคัญนะครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับผมติดต่อมาได้ครับขอบคุณครับลาครับสวัสดีครับ พวกเรา
GNG
Channel บายบาย
อือหือมันต้องอะไรติดฟัน
ขนติดเต็มเลยอะ
มีอะไรติดฟันไหมอ่ะ
ไม่มี